มาดูข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ จาก ชัยพฤกษ์เกษตร Rise to ก็ต้องนำเรียนอย่างนี้นะครับว่าในช่วงของเดือนกันยายนเนี่ย เราจะมีการจัดงานขายในลักษณะของ วัน Shopping Day ในวันที่ สิบเก้า และ ยี่สิบ กันยายนที่ร้านชัยพฤกษ์เกษตร Rise to ก็ตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ เจ็ดโมงเช้าไปถึง ห้าโมงเย็นผมนำเรียนอย่างนี้ว่าก็จะเป็นการจัดในลักษณะที่ท่านมาดูเลือกปัจจัยการผลิตมีบริษัทเข้ามาร่วม มากมายครับ อันนั้นคือส่วนที่หนึ่งมีรายการลดแลกแจกแถมจากบริษัทส่วนที่สองมีรางวัลพิเศษจากร้านชัยพฤกษ์ในส่วนที่สาม ส่วนของผมเองนั้นก็ได้รับการเสนอมาจากพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมังคุดนะครับว่าอยากจะให้มีการจัดประชุมเสวนาในเรื่องของมังคุดดังนั้นเราก็รับปากไว้แล้วแล้วก็ถือโอกาสตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นวันที่ สิบเก้า วันแรกของงาน Shopping Day ของชัยพฤกษ์ Drive to ก็ณบริเวณ เต็นท์ที่เราใช้รับประทานอาหารร่วมกันท่านที่ต้องการทำมังคุดให้มีรายได้ เรามีเทคนิคมากมายที่จะสรุปให้ท่าน ได้ เกิดความรู้ความเข้าใจนะครับชาวมังคุดก็เป็นวันที่ สิบเก้า กันยายนเพราะนั้นก็เรียนแจ้งตรงนี้ก่อนนะครับล่วงหน้าส่วนรายละเอียดถ้ามีผลิตภัณฑ์ในแต่ละส่วนของบริษัทใดๆก็จะนำมาประชาสัมพันธ์กันต่อไปและที่แน่ๆครับท่านที่มาร่วมงานนะครับอาหารเครื่องดื่มมีอิ่มอร่อยทั้งวันและหลากหลายด้วยเมนูพิเศษครับ เรามาติดตามดูประเด็นในส่วนของช่วงแรกนะครับเป็นช่วงของการรายงานสภาพดินฟ้าอากาศมีการติดตามพยากรณ์และการคาดหมายลักษณะอากาศหลายท่านอาจจะได้รับข่าวสารนะครับคือในเรื่องของกรณีการก่อตัวก็คงไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับภาคตะวันออกเราทิศทางแนวโน้มก็จะเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำและก็ปกคลุมในส่วนของทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกเราก็อยู่ในสภาวะปกติ แต่ในส่วนของข้อมูลนั้นก็จะระบุไว้เหมือนกันครับว่าในช่วง สองสัปดาห์แรกของเดือนกันยายนเนี่ยฝนก็ยังเป็นภาวะปกติคือมีตกครับเราอยู่ในฤดูฝนไม่ตกเป็นไปไม่ได้แต่ว่าในลักษณะฝนที่ตกมาในปีการผลิตนี้เนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงพอสมควรครับเราจะสังเกตว่าถ้าเขาตกเนี่ยเขาจะตกหนักตกแช่ที่เราเรียกว่าลักษณะคล้ายๆกับฝนบอมแล้วก็ไม่เคลื่อนไปไหนแต่พอผ่านจากในช่วงกลางเดือนกันยายนเป็นต้นไปเนี่ย เท่าที่ดูการคาดการณ์การคาดหมายลักษณะอากาศเราก็จะ ปริมาณฝนที่ตกจะเริ่มมากขึ้นและก็หนาแน่นขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น เราก็คงต้องติดตามข่าวสารตรงนี้กันต่อไปในเรื่องของดินฟ้าอากาศเพราะว่าเรื่องของดินฟ้าอากาศเป็นเรื่องสำคัญนะครับมันมีอิทธิพลต่อการเปลี่ยนแปลงการเจริญเติบโตของพืชต่อการออกใบอ่อนต่อการออกดอกเราคงต้องให้ความสำคัญตรงนี้ร่วม กับการวางแผนการผลิตและการใช้ปัจจัยการผลิตของเรา แต่ก่อนอื่นฝากสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการของเราสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ถูกต้องถูกต้องประหยัดประโยชน์แล้วประอะไรนะอ๋อประกันคุณภาพ
ต่อไปเป็นรายงานข่าวในช่วงสภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้ บริษัทแอปพลายเคมประเทศไทยจำกัด ขอให้พี่น้องชาวสวนทุกท่าน หันกลับมามองต้นทุนการผลิต และการพัฒนาคุณภาพผลผลิตให้สูงขึ้น เพื่อจะได้มีกำไรสูงสุด
ใช่ใช่เพราะเราใช้ปุ๋ยไบโอเมอร์มาตลอด ทั้งสูตรกระตุ้นใบ สามสิบ สิบสอง สิบสอง บำรุงใบก็ ยี่สิบ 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 สะสมการออกดอกใช้สูตร เจ็ด ยี่สิบสาม สามสิบสี่ แถมยังมีเอ็กซ์ตร้าเคที่ละลายน้ำเยี่ยม คุณภาพดี มีกำไรทุกปี
หาซื้อปุ๋ยไบโอเมอร์เอ็กตร้าเคได้ที่ร้านเคมีเกษตรทั่วไปและชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา
มาแล้ว มาแล้ว พบกับปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสเป็นปุ๋ยซัลเฟตแท้ แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์จากประเทศเยอรมนี ใช้กระบวนการผลิตแบบ mix acid ทำให้ปุ๋ยตอบสนองต่อทุเรียนและไม้ผลได้ดีเยี่ยมร้อยเปอร์เซ็นต์ปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสมีด้วยกัน สาม สูตร ยี่สิบ สิบ สิบ ฟื้นต้นทำใบใหม่ สิบสอง สิบเอ็ด สิบแปด สะสมอาหารเบ่งผูบำรุงลูก สิบห้า ห้า ยี่สิบ สร้างน้ำหนักเพิ่มคุณภาพผลผลิตส่งเสริมรสชาติกลิ่นสี ปุ๋ยที่ผู้เชี่ยวชาญแนะนำ ต้องปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสจากประเทศเยอรมนี มีวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไป
ป้องกันกำจัดโรครากเน่าโคนเน่าผลเน่าในทุเรียนต้องโฟลีอาฟอสสี่ร้อยเท่านั้นโฟลีอาฟอสสี่ร้อยได้รับการรับรองผลจากทางราชการให้ใช้ฉีดเข้าต้นทุเรียนโดยเฉพาะเจ้าเดียวในประเทศไทย และโฟลีอาฟอสสี่ร้อยยังได้รับการพิสูจน์แล้วจากเกษตรกรทั่วโลกด้วยประสิทธิภาพของสาร เอ็ม ดี เค พี ที่บริสุทธิ์ด้วยน้ำใส ไร้ซึ่งการปลอมปนของสีต่างๆสินค้าคุณภาพราคายุติธรรมของบริษัทกรีนลีฟจำกัดเท่านั้นมีจำหน่ายที่ร้านเคมีเกษตรชั้นนำทั่วประเทศ
ข่าวเด็ดเทคโนครอปตอนการเตรียมต้นทุเรียนให้แตกใบอ่อนดีหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วทางดินควรให้ปุ๋ยให้น้ำพร้อมกับการราดสารกระตุ้นระบบรากเคโมตินเคโมตินจะช่วยสร้างรากใหม่ให้มาดูดกินปุ๋ยต่อจากนั้นทางใบฉีดพ่นเทนเนอร์และไฮพาวเวอร์ ยี่สิบเอ็ด เจ็ดเจ็ด พ่น สองถึงสาม ครั้งจะทำให้ต้นทุเรียนแตกใบอ่อนเร็วและสม่ำเสมอทั่วทั้งต้นอย่าลืมเตรียมต้นทุเรียนให้แตกใบอ่อนดีใช้เทนเนอร์ไฮพาวเวอร์ ยี่สิบเอ็ด เจ็ดเจ็ด และเคโมตินผลิตภัณฑ์ทรงคุณภาพจากเทคโนครอป
ปุ๋ยคือธาตุอาหารของพืช ปุ๋ยเคมีทำหน้าที่ส่งเสริมการเจริญเติบโต ปุ๋ยอินทรีย์ปรับปรุงดิน ดินดีต้องมีอินทรีย์วัตถุมาก ปุ๋ยดีต้องมีธาตุอาหารพืชครบถ้วนตามฉลาก
ทั้งหมดนี้มีอยู่ใน ปุ๋ยคนเขียว ปุ๋ยคนเขียวคือปุ๋ยเคมีที่มีปุ๋ยอินทรีย์อัดแท่งผสม จึงช่วยให้พืชต้นใหญ่ ใบงาม ออกดอกดีมีผลดก และที่สำคัญยังแก้ปัญหาดินเสื่อม ปุ๋ยคนเขียวมีให้เลือกหลายสูตร
ทุกสูตรนี้ผลิตโดย บริษัทออร์แกนิกจำกัด ที่นำเข้าแม่ปุ๋ยจากต่างประเทศกว่า ยี่สิบสอง ปี พัฒนาสูตรปุ๋ยเคมีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
หาซื้อปุ๋ยคนเขียวได้ที่ชัยพฤกษ์การเกษตรทุกสาขา ต้องการปุ๋ยครั้งใดใช้ปุ๋ยคนเขียว
โรครากเน่าโคนเน่าเริ่มดื้อยาแล้ว ลามิน่าและไตรสารช่วยได้ ไตรสารคือเชื้อไตรโคเดอร์มาใช้ผสมน้ำรดโคนต้นให้ทั่วทรงพุ่ม ปีละ สองถึงสาม ครั้ง แก้โรคโคนเน่ารากเน่า ลามิน่าคือเชื้อบาซิลลัสซับทิลิส ใช้ผสมน้ำฉีดพ่นป้องกันเชื้อราที่กิ่งและใบที่เกิดจากราสีชมพู ราไฟทอปธารา หรือผสมน้ำทาแผลเน่าก็ได้ หาซื้อได้ที่ไหนล่ะ ก็ที่ชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อในผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ได้นะครับที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่านความหมายของการราดป้องกันกับการราดเพื่อการรักษาเนี่ยคนละกรณีกัน ให้ท่านยึดหลักสำคัญคือในทุเรียนต้นใดก็ตาม ในระยะเวลาสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยต้นอื่นเขาแตกใบอ่อนต้นนี้ไม่แตก นี่คือจุดสำคัญที่เราใช้เป็นหลักภาษาใบจะเป็นตัวบ่งบอกเขาไม่แตกใบอ่อนพอไม่แตกเสร็จ บางครั้งอาจจะมีแตกแขนงนิดๆหน่อยๆภายในทรงพุ่มสามเดือนยังไม่แตกใบอ่อนก็ฟันธงได้เลยครับว่านั่นคืออาการเน่าคอดิน ดังนั้นสิ่งที่เราควรจะปฏิบัติก็คือเราจะต้อง ขุด เอาดินในตำแหน่งตรงบริเวณโคนต้นออก คือต้องใช้ความพยายามและระมัดระวังรอบคอบนิดนึงแต่ต้องทำนะครับแล้วเราก็ดำเนินการนำดินออกไปกองไปตากไปอะไรก็แล้วแต่ในตำแหน่งตรงโคนต้นเนี่ยมันจะเป็นหลุม ก็จะกลายเป็นหลุมขังน้ำ นี่กลายเป็นหลุมขังน้ำเนี่ยเราก็จะต้องเจาะร่องเพื่อระบายน้ำ ออกจากในหลุมตรงนั้นให้ลงที่ต่ำ ถ้าทำได้ต้องทำครับ ในกรณีเช่นนี้เนี่ย แค่เพียงเปิด หลุม ชักล่องออก พอถึงในช่วงโดยที่ยังไม่ต้องมีการใช้สารเคมีนะครับ แค่เพียงเราทำเช่นนี้เนี่ยเชื้อที่เป็นเชื้อสาเหตุของโรคพืชก็จะถูกชะล้างถูกแสงแดดทำลายมีอากาศถ่ายเทออกซิเจนเป็นตัวที่ควบคุมเชื้อโรคได้ดีที่สุดแสงแดดก็เป็น ตัวควบคุมโรคพืชได้ดีที่สุดความแห้งก็จะเป็นตัวควบคุมโรคพืชได้ดีที่สุดเพราะฉะนั้นโคนต้นตรงนั้นจะทำให้เชื้อโรคอ่อนแอ พอมีฝนตกเขาก็จะไหลออกไปนะครับสู่พื้นที่ต่ำแต่เราต้องเข้าใจครับว่าร่องตรงนี้ต้องไม่เข้าไปในต้นอื่น หลังจากนั้น สิ่งที่เราต้องดำเนินการต่อก็คือการใช้สารเคมีในอัตราเข้มข้น ผมสรุปอย่างนี้เป็นภาษาที่เราเข้าใจง่ายๆเลย ว่าถ้าสารเคมีตัวไหนก็ตามที่ท่านใช้ในอัตราสองร้อยลิตร ในอัตราสองร้อยลิตรเช่นใช้สามร้อยกรัมต่อน้ำสองร้อยลิตรท่านก็ใช้อัตราสามร้อยกรัมเช่นเดียวกันครับมาผสมในน้ำยี่สิบลิตร มาผสมในน้ำยี่สิบลิตรแล้วเราก็ดำเนินการจะเป็นการราดเป็นการพ่นหรือการทาก็แล้วแต่แต่ผมไม่แนะนำในเรื่องของการทาเพราะว่ากรณีสารเคมีเข้มข้นขนาดนี้มันสามารถมีกลิ่นมีความระเหยมีอันตรายต่อการสัมผัส เราก็แนะนำให้ราดนะครับ หรือพ่น กรณีพ่นเนี่ยเราก็ใช้คือปั๊มหรือถังพ่นอัดลมก็ได้ถ้าเราใช้ปริมาณน้อยถ้ามากเราก็ใช้ถังพ่นยาฆ่าหญ้าเราก็จัดหามาใช้เฉพาะสารเคมีปรับหัวให้มันเป็นรูหยาบสักนิดนึงนะครับตัวหัวปลายทำการพ่นในอัตราเข้มข้นลงไปในตำแหน่งแผลตรงนั้น นี่คือส่วนที่เราต้องดำเนินการในส่วนที่หนึ่ง ในส่วนที่สองถ้าเราจะประหยัดต้นทุน เราก็จะทำการ ช่วยในการควบคุมโรค สารเคมีที่เราใช้ ในกรณีลาดลงไปในพื้นดินก็จะเป็นในกลุ่มของเมทราซิลนะครับอัตราที่ใช้นั้นก็คือเป็นอัตราที่เราสามารถจะใช้เข้มข้นกว่านี้ได้อย่างเช่น เราใช้อัตราที่ประมาณหนึ่งร้อยกรัมต่อน้ำยี่สิบลิตร ลาดลงไปในตำแหน่งหลุมที่เราขุด ถ้าเราใช้น้อยแต่ถ้าเราใช้มากเราก็ใช้หนึ่งกิโลกรัมต่อน้ำสองร้อยลิตรลาดลงไปในพื้นดิน ในตำแหน่งหลุมที่เราขุด หลังจากนั้นเราก็ทำการใช้ยาเข้มข้นพ่นที่ลำต้น แต่เราก็ต้องทำความสะอาดก่อนนะครับการขูดตะไคร่ขูดดินการทำความสะอาดและเราก็ใช้สารเคมีในอัตราเข้มข้นนี่แหละครับก็คือสามร้อยกรัมต่อน้ำยี่สิบลิตร ทั้งกลุ่มไฟทอปธอราทั้งกลุ่มอะไรก็แล้วแต่แต่ตรงพื้นดินส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีฟิวซาเรียมนะครับผมก็แนะนำว่าแค่เป็นไฟทอปธอราตัวเดียว ทำการพ่น ร่วมกับสารจับใบพ่นไปในตำแหน่งที่ลำต้นที่มีอาการเน่ามีกลิ่นเหม็นมีสีดำ แล้วก็ขูดหรือเกลาให้มันสูงขึ้นมาเพื่อป้องกันเชื้อที่จะลุกลามขึ้นมาด้านบน หลังจากนั้นผ่านไปประมาณ เจ็ดถึงสิบ วัน โดยประมาณหรืออาจจะเป็น ยี่สิบ วันก็แล้วแต่ เราก็ยังสามารถที่จะใช้ เทคนิคในการควบคุมโรคเน่าคอดินตรงนี้ได้โดยการท่านก็ไปที่ร้านชัยพฤกษ์ไปดูปุ๋ยอินทรีย์นะครับสักหนึ่งร้อยกิโลกรัมสองกระสอบ สองกระสอบก็คือกระสอบละห้าสิบกิโล เอามากองไว้ในพื้นที่ร่มของเรานะครับที่มีหลังคาหลังจากนั้นเราก็ใช้ไตรซาน หรือไตรโคเดอร์มาเนี่ยที่เราอยู่ในรูปสปอร์แห้งหนึ่งกิโลกรัมละลายน้ำสักยี่สิบลิตร หลังจากนั้นก็นำมาลด มาลาด ในตำแหน่งกองปุ๋ยหมักตรงนี้หรือท่านมีเศษวัสดุเป็นปุ๋ยอินทรีย์อะไรก็ได้ครับจากซากพืชซากสัตว์แล้วแต่ แล้วเราก็ทำการลดเสร็จแล้วเราก็กลับกองสักสามวัน ในที่ร่ม เราก็จะได้การขยายเชื้อ เราก็เอาปุ๋ยหมักที่เราขยายเชื้อที่มีเส้นใยสีขาวแล้วเนี่ยเอาไปกองไว้ในหลุมที่เป็นตำแหน่งที่เราขุด เป็นโรครากเน่าลำต้นเน่าเมื่อเรากองลงไปก็จะทำให้ เชื้อไปขยายพันธุ์ในปุ๋ยอินทรีย์หลังจากนั้นเชื้อก็จะขยายพันธุ์ลงไปในดินและเขาก็ดำรงชีวิตอยู่ได้ ถ้าเรากลัวว่า ฝนฟ้าจะตก เราก็หาเศษวัสดุเอาขยะไปสุมปิดเอาไว้ด้านบนก็ยิ่งจะเป็นส่วนช่วยในเรื่องของการขยายพันธุ์เอาเศษใบเศษกิ่งนี่แหละครับกลายเป็นตัวขยายพันธุ์ของเชื้อไตรโคเดอร์มาคือไตรซานด้วย นี่คือการทำต่อเนื่องหลังจากนั้นเราก็จะทิ้งปล่อยได้เลยอันนี้เป็นเรื่องของผลของการ เทคนิคในการศึกษาแนวทางในการแก้ปัญหาและผมก็ยืนยันว่าได้ผล ประการต่อมายังเหลืออีกกรณีหนึ่งเมื่อผ่านไปสักหนึ่งเดือนเราลองไปติดตามผลดูครับว่าการตามผลเนี่ย เราดูได้จากอะไรในภาษาของทุเรียน การแตกใบอ่อนครับ ถ้าทุเรียนเริ่มแตกใบอ่อนจากแขนงภายในทรงพุ่ม นั่นคือลำดับที่หนึ่ง และแขนงหรือกิ่งกระโดงที่แตกออกมาสามารถเจริญเติบโตได้ เป็นคำตอบที่สองว่าเราควบคุมโรคพืชได้แน่นอน หลังจากนั้นในการถัดมาอีกหนึ่งเดือนเราก็จะเห็นมีการแตกใบอ่อนจากทรงพุ่มด้านนอกเป็นคำตอบที่สามว่าทุเรียนต้นนี้ผ่านการควบคุมโรคได้แล้ว นะครับแต่ถ้าเรายังไปตรวจแล้วยังไม่เป็นผลตามที่ได้อธิบายมาในระยะเดือนที่หนึ่งเดือนที่สองเดือนที่สามอะไรก็แล้วแต่ เราก็ต้องย้อนกลับไปดูอีกว่าลำต้น นะครับลำต้นตรงนั้นเนี่ยมีอาการของเชื้ออยู่ไหมถ้ามีเราก็ดำเนินการซ้ำอีกครั้งหนึ่งในการลาดทางดินในการพ่นแผล เราก็จะสามารถควบคุมโรคเหล่านี้ได้ ย้ำเลยนะครับว่าการทำให้เอาขุดดินออก จะทำให้เชื้อตายเป็นลำดับที่หนึ่งเชื้ออ่อนแอ การให้อากาศถ่ายเทเข้าไปก็จะเป็นการลดปริมาณเชื้อทำให้เชื้อไม่เจริญเติบโต การล่าสารเคมีเป็นการทำลายเชื้อ การใช้จุลินทรีย์ไตซาน ลงไปยึดพื้นที่ก็จะเป็นการควบคุมระยะยาว ดังนั้นในกรณีที่เราจะใช้สารเคมีในการควบคุมโรคเน่าคอดิน เราเลือกกลุ่มเฉพาะไฟทอปธอร่าอย่างเดียวครับ หลายท่านบอกเอาทำไม ก็ไหนๆบอกมันมีฟิวซาเรียมด้วย คือจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะอธิบายเพื่อการประหยัดนะครับ ไม่ใช่เป็นเรื่องของการใช้ต้นทุนที่ค่อนข้างจะสูง แต่ถ้าในกรณีที่เราไปพบอาการกิ่งเน่าลำต้นเน่า และมีลักษณะของเอ่อกลุ่มเชื้อราที่ผุดขึ้นมาเป็นสีขาวสีเทาสีส้ม โดยเฉพาะตำแหน่งใต้ท้องกิ่งหรือลำต้น ตรงนี้ จึงอยากจะย้ำต่อว่า กรณีนี้จึงเป็นกรณีที่เราต้องใช้สารเคมีสองกลุ่มหรือสามกลุ่ม เรามาติดตามกันต่อเลยครับว่าถ้าเราไปพบเราควรจะดำเนินการอย่างไร ประการแรกกิ่งเล็กกิ่งย่อยได้อธิบายมาแล้วว่าเราจำเป็นที่จะต้องตัดทิ้ง เพราะกิ่งเหล่านั้นเนี่ย เขาถูกทำลายที่ตัวท้องกิ่งหรือตัวกิ่ง แต่ไปแสดงอาการที่ปลายยอด แล้วก็จะกลายเป็นแหล่งขยายเชื้อ ซึ่งถ้าเราตัด ก็ไม่ได้มีผลเสียต่อปริมาณผลผลิตเพราะเป็นกิ่งย่อย อันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องปฏิบัติ เมื่อตัดไปแล้วเอาไปกองไว้ในตำแหน่งที่ปลอดภัยและใช้ไตซานไตโคเดอร์มาเนี่ยนะครับพ่นลาดทับเก็บ เชื้อราเหล่านี้ไว้เพื่อทำลายต่อไป เพราะเชื้อไตโคเดอร์มาควบคุมได้ครับ ทีนี้ประเด็นตรงแผลล่ะ ให้เข้าใจในหลักการหลายประการคือประการที่หนึ่ง การใช้อุปกรณ์ไปถากไปขูดการท่าแผล การพ่นแผลเราก็จะต้องใช้ซิลแมก ในระหว่างที่ก่อนที่เราจะทำการรักษาแผล ที่เป็นกิ่งขนาดใหญ่หรือลำต้นเราก็จะต้องทำการ ขูดเอาเปลือกในตำแหน่งที่เสียหายออก นั่นคือลำดับที่หนึ่งในส่วนลำดับที่สองเราก็พ่นด้วยซิลแมกในอัตราหนึ่งต่อหนึ่งคือฆ่าเชื้อทั้งในด้านอุปกรณ์และก็ตรงตำแหน่งของแผล หลังจากนั้นเราก็จะทำการใช้สารเคมีเข้มข้นมาทำการพ่นที่แผล แต่ต่างจากกรณีเน่าคอดินครับ กรณีพ่นที่แผลเนี่ยก็คืออัตราเข้มข้นเช่นเดียวกันก็คือจากน้ำสองร้อยลิตรมาเป็นน้ำยี่สิบลิตร แต่ต่างกันคือหนึ่งจะต้องมีกลุ่มเชื้อเชื้อราไฟทอปธอรา จะเป็นในส่วนของเมทารักซิลฟอสเอทิล โพลีอาร์ฟอสนิวฟอสอะไรก็แล้วแต่ อันนี้คือกลุ่มไฟทอปธอรากลุ่มที่สองนะครับก็จะเป็นกลุ่มของฟิวซาเรียมโปรฟิโคนาโซนไดฟิโคนาโซนอะซอกซิโซบินทีบูโคนาโซนหรือเฮกซาโคนาโซน เราก็จะใช้กลุ่มที่สองร่วมกันกลุ่มที่สามครับถ้ามีมอด เราก็ใช้กลุ่มพวกฟิโพนิลนะครับหรือจะเป็นกลุ่มสารกำจัดแมลงนะอย่างเช่นไตรอะโซฟอสฟิโพนิล กลุ่มที่สี่ครับสารจับใบสารเสริมประสิทธิภาพเราก็จำเป็นที่จะต้องใช้ และสิ่งที่อยากจะย้ำสำคัญในลำดับก็คือลำดับที่หนึ่งเราเปิดแผลให้เรียบร้อยทำความสะอาดเราก็พ่นด้วยซิแมกลำดับที่สองเราก็พ่นสารเคมีในกลุ่มตรงนี้ ครับ ไปในตำแหน่งของแผล ที่ต้องพ่น ไม่แนะนำให้ทานะครับเพราะสารเคมีเข้มข้นมีอัตราการระเหยมีกลิ่นมีการสัมผัสเราก็แนะนำให้พ่นประการที่สามถ้าเราจะดำเนินการรักษาเราทำครั้งที่หนึ่งเสร็จเราต้องต่อด้วยครั้งที่สองและครั้งที่สามซึ่งก็จะห่างกัน เจ็ดถึงสิบ วันให้ดำเนินการให้ได้สามครั้งในหนึ่งเดือน แผลเหล่านี้จะแห้งหายสนิท นี่คือประเด็นกรณีที่ท่านถามมาเหมือนกันครับว่าและอย่างที่เคยได้ยินว่าหมอทุเรียนใส่อะโทนิกกรณีเช่นนี้ถามว่าใส่เพื่ออะไร เจตนาก็คือการใช้พลังงานเหล่านี้ไปในตำแหน่งของแผลเปลือกเพื่อที่จะให้เนื้อเยื่อนั้นเขาขยายและก็รัดได้เร็วขึ้น ตรงนี้ จึงทำต่อในครั้งที่สองและครั้งที่สามได้ครับใส่ร่วมกันเข้าไปทั้งนี้เพื่อให้เนื้อเยื่อนั้น ขยายได้เร็วขึ้นและก็ปิดบาดแผลได้เร็วที่สุดก็จะกลายเป็นแผลที่หายสนิทซึ่งถ้าหากว่าเราจะสรุปให้กับพี่น้องเกษตรกรได้เห็นภาพที่ชัดเจนนะครับในเรื่องของประเด็นคำถามคือใช้ยาเนี่ยอัตราทำไมมันแตกต่างกันอัตราเท่าไหร่โดยสรุปก็คือว่า ถ้าเราจะควบคุมโรคพืชให้มีประสิทธิภาพ เราใช้สารเคมีส่วนหนึ่งในการหยุดการขยายพันธุ์ของเชื้อหรือควบคุมเชื้อเราต้องอาศัยอากาศมีแสงแดดมีความแห้งมีความโปร่งเป็นปัจจัยที่สองและส่วนที่สามครับเราใช้ปัจจัยบำรุงเพื่อให้ใบมีความต้านทานมีภูมิแข็งแรง ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นหลักการที่สำคัญ เราหวังว่าใช้สารเคมีแล้วจะหายทุกอย่างเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้น สารเคมีที่ใช้ทางใบจึงจะอยู่ในอัตราปกติก็สามร้อยกรัมพอเราจะมาล้างต้นก็จะอยู่ที่ห้าร้อยกรัมถ้าเราจะลงทางดิน เพื่อควบคุมเชื้อในดินเราก็ใช้อัตราหนึ่งกิโลกรัม นะครับต่อน้ำสองร้อยลิตรส่วนกรณีการพ่นสารเคมีที่แผลเพื่อควบคุมโรค ถ้าเราพ่นที่แผลโดยตรงเราก็จะใช้อัตราจากสารเคมีในอัตราสองร้อยลิตรมาผสมกับน้ำยี่สิบลิตรบวกกับสารจับใบ นะครับ อันนี้คือส่วนหลักสำคัญ แต่ถ้าเป็นกรณีล้างภายในทรงพุ่ม เพื่อป้องกันโรคเพื่อล้างแผลเพื่อไม่ให้เชื้อเกิดอัตราเหล่านี้ก็จะคือเพิ่มจากอัตราปกติแค่เพียงเล็กน้อย อย่างเช่นคำแนะนำให้ใช้ สามร้อย เราก็จะเป็น ห้าร้อย ซีซี หรือ ห้าร้อย กรัมต่อน้ำ สองร้อย ลิตร นี่คือ บทสรุป แต่อยากจะย้ำว่าความโปร่งความโล่งความแห้ง เป็นปัจจัยสำคัญที่จะช่วยให้เชื้อโรคพืชไม่ เกิดการขยายพันธุ์รุนแรง การใช้ปัจจัยในส่วนของสารเคมีไปช่วยในลักษณะการจับติดการเกาะติดการ แผ่กระจายก็จะเป็นเหตุปัจจัยหนึ่งที่ทำให้สารเคมีเหล่านั้นมีประสิทธิภาพ แต่ต้องไม่ลืมอยู่เรื่องหนึ่งนะครับว่าการติดตามผล ผลของการใช้ขึ้นอยู่กับการติดตามผล ถ้าเราใช้สารกำจัดแมลงทั่วไปก็คือ สาม วัน ห้า วันเราก็ตรวจได้ แต่ถ้าเป็นสารเคมีในการควบคุมโรคพืชบางครั้งเราก็ต้องอาศัยถึง ยี่สิบ วันหรือ หนึ่ง เดือน จึงจะสามารถสรุปผลได้ว่าสิ่งที่เราดำเนินการไปได้ผลหรือไม่ ถ้ายังไม่ได้ผลเราก็ต้องดำเนินการต่อครับ และถ้าหากว่าท่านยังมีข้อสงสัยในเรื่องราวเหล่านี้ตรงจุดไหนนะครับ ก็โทรศัพท์สอบถามกันได้ครับ เราก็ยินดีนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า หก เก้า ห้า สอง เก้า สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกทุกท่าน สวัสดีครับ